สวัสดีค่ะ สวัสดีกันบ่ายวันศุกร์นะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันใน บรรยากาศที่สบายๆนะคะ เรานั่งอยู่ที่ บ้าน หกสิบ ตารางวาที่หมู่บ้านชื่นสุขนะคะ วันนี้เรามาที่นี่เพราะว่า มีลูกค้าเรียกร้องให้มาเปิดบ้านนะคะ เราก็เลยมาที่นี่เนาะ คราวนี้พอมาบ้านหลังนี้ค่ะ เราก็เลยได้ไอเดียในการที่เราจะมาคุยกันในเรื่องของสองวิธีทำเงินในเรื่องของที่ดินนะคะ เพราะว่าโพสต์ก่อนหน้านี้ประมาณโพสต์เมื่อสองวันที่แล้วอะค่ะ รู้สึกว่าเป็นโพสต์ที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างยิ่ง เป็นโพสต์ที่ได้รับการแชร์ มาก ที่สุดเท่าที่เคยโพสต์มานะคะ ต้องขอบคุณลูกเพจทุกท่าน แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตาม แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้นะคะ ก็เลยวันนี้เลยเป็นโอกาสอันดีค่ะ ที่เราจะมาขยายความของการลงทุนในเรื่องของที่ดินนะคะ ให้ให้ให้มีความกระจ่างมากยิ่งขึ้น แล้วก็ให้มีรายละเอียดที่มากยิ่งขึ้นนะคะ เลยวันนี้เลยมาแชร์กันเรื่องนี้นะคะ ซึ่ง ในหัวข้อตามที่หัวข้อเราคุยกันนะคะ ก็ บอกเอาไว้ว่า สองวิธีหลักในการที่เราจะทำเงินกับที่ดินใช่ไหมคะ หรือสองวิธีหลักในการสร้างเงินกับการลงทุนในเรื่องของที่ดินนะคะ เพราะว่าที่เราเอามาแชร์ในเรื่องนี้ เพราะว่าเราจะได้ให้ทุกคนได้เห็นรายละเอียดเนาะว่า เราสามารถทำเงินจากการลงทุนในที่ดินเนี่ยมีวิธีไหนบ้างที่เราจะสามารถทำเงินได้ หรือมีวิธีไหนบ้างที่มันเหมาะกับตัวเรา แล้วมันเหมาะกับสถานการณ์ มันเหมาะกับสภาพแวดล้อม มันเหมาะกับพื้นที่ที่เราสามารถทำได้นะคะ แล้วมากไปกว่านั้นนะคะ วิธีที่เราจะแชร์เนี่ยก็จะเป็นขึ้นอยู่กับหลายๆคนว่ามีความรู้ในเรื่องนั้นไหม ขึ้นอยู่กับหลายๆคนว่ามีโอกาสมีจังหวะในการที่จะลงทุนแบบที่เราพูดถึงได้หรือไม่ค่ะ เพราะว่าการลงทุนในเรื่องของที่ดินนะคะไม่มีอะไรที่ดีที่สุดเนาะ ไม่มีไม่มีคำว่าดีที่สุด มีแต่คำว่าเหมาะสมที่สุด แล้วก็มีแต่คำว่า ตรงใจตรงจริตของคนลงทุนที่มากที่สุดอะค่ะ วันนี้เลยอยากจะมาแชร์เรื่องนี้ให้กับทุกคนได้รับชมกันค่ะ เราไปดูกันเลยนะคะว่าการลงทุนในเรื่องของที่ดินนะคะมีอะไรบ้างเนาะ อย่างแรกเลยอย่างในหัวข้อที่เราโพสต์เอาไว้อะค่ะ เราก็จะบอกว่ามีสองหัวข้อหลักถูกไหมคะว่าการลงทุนในเรื่องของที่ดินเนี่ยมีหลักๆอยู่สองอัน อันที่หนึ่งคือซื้อมาขายไป ถ้าเราเทียบกับภาษาอังกฤษเราก็จะใช้คำว่าเป็น active income เนาะ active income ก็คือเราต้องลงแรง เราต้องลงเงิน เราต้องลงพละกำลังไปในนั้นเพื่อจะแลกเงินมา อันนี้คือเป็น active ถูกไหมคะ ก็เทียบกันได้ว่าการลงทุนในเรื่องของที่ดินอันแรกคือซื้อมาขายไป แต่ว่า แยกย่อยลงไปการซื้อมาขายไปเนี่ยไม่ใช่เฉพาะเราซื้อที่ดินมาแล้วก็ขายไปอย่างเดียว อันนั้นเป็นอีกวิธีหนึ่งที่เราสามารถทำได้ ซึ่งในวิธีนี้ค่ะ เราก็ต้องมีความรู้ในเรื่องของพื้นที่ พื้นที่ตรงนั้น สามารถปล่อยขายได้ไหม แล้วก็กลุ่มลูกค้าที่เราจะขายให้เป็นใคร เราถึงจะสามารถปล่อยได้เร็วเนาะ แบบที่สองก็คือ แบบที่สองในเรื่องของซื้อมาขายไปก็คือซื้อมาแล้วมาสร้างบ้าน สร้างบ้านสร้างอาคารเราปล่อยขายแบบนี้ค่ะ ก็ถือว่าเป็นส่วนซื้อมาขายไปเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้เก็บไว้นานถูกไหม เราซื้อมาเพื่อจะมาจัดสรร เราซื้อมาเพื่อจะมาแบ่ง ต่างๆ เพื่อจะสร้างสิ่งปลูกสร้าง เพื่อจะเพิ่มมูลค่าให้กับเขา ทำให้มันก็อยู่ในเครือข่ายของ Active Income หรือการซื้อมาขายไปเหมือนกันค่ะ ซึ่งแน่นอนละค่ะ เวลาที่เราซื้อมาเพื่อจะมาสร้างบ้าน สร้างหมู่บ้านจัดสรร สร้างอะไรก็แล้วแต่ หรือสร้างสิ่งปลูกสร้างภายในอะค่ะ เราก็ต้องมีความรู้เช่นเดียวกันเนาะ มีความรู้ในเรื่องของการก่อสร้าง มีความรู้ในเรื่องของ บัญชีการเงินต่างๆ และที่มากกว่านั้น คือมีความรู้ในเรื่องของการตลาดถูกไหมคะ เพื่อจะได้รู้ว่า เราทำออกมาแล้วเนี่ยเราขายให้กับใครถูกไหม เพราะว่าการสร้างสิ่งต่างแบบนี้ค่ะ มันคือการทำเงินที่เร็ว หมุนเร็วไปเร็วแบบนี้ค่ะ ได้มา ได้ถือครองมาแล้วก็มาจัดสรรแล้วก็มาทำสิ่งปลูกสร้างขายแบบนี้ค่ะ นี่ก็คือเป็น เป็นแบบที่สองแล้วนะคะ เป็นข้อย่อยข้อที่สองแล้วนะ ในข้อย่อยข้อที่หนึ่งคือ ข้อย่อยข้อแรก ข้อ การทำเงินในที่ดินหลักๆแล้วอันแรกคือซื้อมาขายไป ซึ่งในซื้อมาขายไปเนี่ยเราก็จะแบ่งออกเป็นข้อย่อยอันที่หนึ่งก็คือ หนึ่งจุดหนึ่ง ก็คือเป็นซื้อที่ดินมาแปลงนั้น เราเรียกว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือเรียกว่า flipping เนาะ ก็คือ ซื้อมาปุ๊บแล้วก็ปล่อยขายไปเลย เหมือนปล่อยมือเร็วๆอะค่ะ เหมือนตัวเรนูเองอะที่ทำอยู่บ่อยๆ ก็จะเป็นเหมือนประมาณว่า สมมติเราไปเจอที่ดินแปลงหนึ่งเนี่ย เราไปเจอเจ้าของเอง แล้วเจ้าของแบบว่าอยากขายเร็ว กลายเป็นว่าราคาที่เราได้เนี่ยเป็นราคาที่ต่ำกว่าตลาด ถูกกว่าตลาด แล้วเรามั่นใจว่าเราถือครองมา สมมติเราได้ราคานั้นมา เรามาขายในราคาที่เป็นราคาตลาด เราขายได้เร็วแบบนี้ค่ะ เราก็จะเรียกตรงนั้นวิธีแรกของเราก็คือเป็นซื้อมาขายไปจับมาปุ๊บ สมมติซื้อมาหนึ่งร้อยเอามาขายสิบสองบาท เออซื้อมาซื้อมาหนึ่งร้อยมาขายหนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยห้าสิบหรือขายสองร้อยแบบนี้ค่ะ นี่คือเป็นเรื่องของที่ดินที่สามารถทำได้เหมือนกัน ซึ่งซึ่งแน่นอนล่ะค่ะ การที่จะทำแบบนี้ได้ก็อาศัยจังหวะเนาะ ไม่ได้หมายความว่าทุกคนทำได้หรือทุกคนทำไม่ได้ มันก็ต้องมีจังหวะมีหลายๆอย่างประกอบกันค่ะ แล้วแต่โอกาส แล้วแต่สถานการณ์จะพาไปให้ทำวิธีนั้นได้เนาะ ซึ่งก็มีอยู่ทุกที่ มีอยู่ มีอยู่ทุก ตำบลทุกหมู่บ้านสามารถทำแบบนี้ได้หมด ซื้อมาขายไป ซื้อมาสภาพไหนไปสภาพนั้น หรือแม้กระทั่งซื้อมาในสภาพที่เป็นที่ดินรกร้างว่างเปล่า มีต้นไม้เป็นที่ต่ำ เราก็ซื้อมาแล้วก็มาทำเอาต้นไม้ออกถมดินให้สูงขึ้น ทำรั้วให้สวยขึ้นแบบนี้ค่ะ แล้วก็ขายไปอีกสภาพหนึ่งในอีกราคาหนึ่งแบบนี้ก็จะเรียกว่าเป็นซื้อมาขายไปด้วยเหมือนกันนะคะ ถือว่าเป็น active คือเราต้องลงทุนลงแรง ในการปรับปรุงให้ดีขึ้น แล้วก็ขายเพื่อให้ได้กำไรมา ขายได้เร็วแบบนี้ค่ะ นี่ก็คือเป็น แบบอันอันอันที่อยู่ในซื้อมาขายไปเนาะ อย่างที่สองก็คือเป็นเรื่องของการสร้างสิ่งปลูกสร้างภายใน การสร้างสิ่งปลูกสร้างภายในก็ขึ้นอยู่กับ กลุ่มลูกค้าที่เราอยากให้อยากจะขายให้ เช่นสร้างบ้าน ซึ่งบ้านก็จะมีเป็นบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์บ้านแฝดอะไรต่างๆ แล้วแต่ว่าเราจะถนัดแบบไหน แล้วแต่กลุ่มลูกค้าเราชอบแบบไหน แล้วแต่กลุ่มลูกค้าเราจะโฟกัสไปที่ใครถูกไหมคะ เราก็สามารถทำไปได้เลย แล้วก็สร้างแล้วก็ได้เงินหมุนเวียนในระยะสั้น ระยะสั้นก็อยู่ในปีสองปีประมาณนี้ค่ะ นี่คือเรียกว่าเป็นการทำกำไรระยะเร็ว ทำเร็ว สร้างเร็ว แล้วก็หาที่ใหม่สร้างใหม่ ขายใหม่แบบนี้ค่ะ ก็ทำไปเรื่อยๆแบบนี้ก็ก็จะเป็นการหมุนเวียนเงินที่ดี แล้วก็สร้างสร้างแบบว่าเงินหมุนเวียนได้เร็วถูกไหมคะ นี่ก็เป็นแบบที่สอง แบบที่สามของการซื้อมาขายไปก็คือหลายๆคนอาจจะเคยทำอยู่แล้ว อย่างตัวเรนูก็จะทำแบบที่สามนี่แหละค่ะ ก็คือ เอาที่ดินแปลงใหญ่มา แล้วก็มาแบ่งเป็นแปลงเล็ก ขาย เราเรียกว่าการเป็นการแบ่งที่ดินขายนะคะ ซึ่งวิธีนี้ก็คือเราก็ขายที่ดินอย่างเดียวเลย เราไม่ได้มีสิ่งปลูกสร้าง เราทำหน้าที่ในการแบ่งที่ดิน เช่นเราซื้อที่ดินมาหนึ่งไร่ เราจะมาแบ่งเป็นแปลงละร้อยตารางวา หรือเราอาจจะมาแบ่งแปลงละแปดสิบอันนี้ค่ะ ขายให้กับลูกค้ารายย่อย จากที่เราได้มาแปลงใหญ่ เราก็มาแบ่งเป็นแปลงเล็ก เพื่อจะหาลูกค้ารายย่อย ที่ลูกค้าสามารถมีกำลังซื้อในราคาที่เรากำหนด แล้วก็ขายไปแบบนี้ค่ะ นี่ก็คือเป็นแบบที่สามที่สามารถทำได้ อันนี้ก็จะเป็นแบบเร็วได้เงินเร็วอะค่ะ คำว่าเงินเร็วก็ไม่ได้หมายความว่าวันต่อวันเนาะ อาจจะแบบระยะหกเดือน ระยะปี ระยะสามเดือนแบบนี้ค่ะ นี่เราเรียกว่าเร็ว เพราะว่าเราทำระยะในการแบ่ง โฉนดบางทีก็อาจจะใช้สองเดือนสามเดือนแบบนี้ค่ะ ซึ่งในช่วงระยะสองเดือนสามเดือนก็จะเป็นช่วงที่เราทำการตลาดในการหาลูกค้า ในการที่จะปรับปรุงพื้นที่ในการที่จะขยายเขตสาธารณูปโภคให้ ให้ให้แปลงที่ดินเรามีมูลค่า มากพอที่เราจะไปขายให้กับลูกค้ารายย่อยได้แบบนี้ค่ะ นี่ก็คือเป็นเรื่องของ อ่าวิธีการทำเงินกับที่ดินเนาะซึ่งในในวิธีที่เป็นแบบซื้อมาขายไปค่ะ ซึ่งในวิธีของซื้อมาขายไปเนี่ยความหมายของเราคือซื้อมาแล้วก็ขายไปเลย ไม่ได้เก็บถือครองระยะยาว อาจจะขายในระยะสามปีสี่ปีห้าปีก็ว่ากันไปนะคะ ขึ้นกับจังหวะแต่ละคนเนาะ แต่ว่าวิธีการอย่างวิธีแรกที่เราทำซื้อมาปุ๊บขายไปเลยแบบนี้ค่ะ ก็อาจจะแล้วแต่อาจจะใช้เวลาไม่ถึงปีแบบนี้ค่ะ ก็ขายได้ หรืออาจจะใช้เวลาแล้วแต่ว่าสองปีสามปีขึ้นอยู่กับขนาดแปลง ขึ้นอยู่กับมูลค่าของที่ดิน ขึ้นอยู่กับ กลุ่มลูกค้าที่เราจะขายให้กับเขา สมมติเราซื้อที่ดินแปลงเล็กแบบนี้ค่ะ สมมติแปลงเล็กสักประมาณหกสิบห้าตารางวา หรือห้าสิบตารางวา ก็จะมีลูกค้ากลุ่มที่แบบสนใจอยากได้ที่ดินแปลงเล็กเหล่านั้นไปทำบ้านเองอย่างเงี้ย หรืออาจจะมีกลุ่มลูกค้าที่ สนใจซื้อที่ดินแปลงเล็กเพื่อจะไปทำบ้านขายแบบนี้ค่ะ ที่ดินแปลงเล็กจะมีกลุ่มลูกค้าที่หลากหลายที่มากกว่าเนาะมาหลากหลายในที่นี้ก็คือไม่เฉพาะเจาะจงเฉพาะคนทำบ้าน ไม่เฉพาะเจาะจงเฉพาะคนทำบ้านขาย อาจจะรวมไปถึงคนที่อยากมี มรดก อยากมีสมบัติ อยากมีสินทรัพย์ เป็นที่ดินเป็นโฉนดที่ดินแบบนี้ค่ะ ก็มีเป็นได้ทำให้แบบว่าตัวเรนูเองก็ ชอบในการที่จะแบ่งที่ดินขายเนาะเพราะเราแบบอยากให้ทุกคนมีที่ดินเป็นของตัวเองเราอยากให้ทุกคนมีบ้านที่เป็นที่ดินของตัวเองจริงๆแบบนี้ค่ะหรือเราอยากอย่างมุมนึงก็คือเราอยากให้ทุกคนสร้างบ้านบนที่ดินของตัวเองจะได้มีไอเดียในการออกแบบบ้านเองจะได้มีความสุขในการออกแบบในการตกแต่งอย่างอิสระแบบนี้ค่ะก็ก็เลยชอบที่จะทำในเรื่องของแบ่งที่ดินขายมากกว่าเลยแต่เรื่องขายแต่เรื่องบ้านเนี่ยยังยังไม่มีประสบการณ์เยอะแต่ก็พยายามเรียนรู้ในเรื่องของการขายบ้านอยู่ค่ะตอนนี้เป็นคนไหนที่แบบฝากขายบ้านหรือฝากขายอพาร์ตเมนต์ฝากขายหอพักเราก็จะรับหมดเลยเพราะเราอยากจะ เก่งในเรื่องของการขายก่อนเนาะส่วนเรื่องโครงสร้างเรื่องการออกแบบเราคิดว่ามีผู้ช่วยเราเยอะแยะแต่ว่าเรื่องของการขายเราอยากจะเก่งด้วยตัวเราเองเราอยากจะ มีความรู้มีศักยภาพด้วยตัวของเราเองค่ะมันจะได้แบบ กำหนดกฎเกณฑ์ได้ว่าเราจะสามารถขายได้เมื่อนานแค่ไหนแบบนี้ค่ะนี่ก็คือเป็นเป้าหมายของตัวเราเองเนาะเป็นเป็นจุดประสงค์ของของตัวเองประมาณนี้ค่ะนี่ก็คือเป็นเรื่องของข้อย่อยอันแรกเออไม่ใช่ข้อย่อยอันแรกเป็นข้อหลักอันแรกคือซื้อมาขายไปเท่ากับว่าเรามีข้อย่อยอยู่สามข้อนะคะในการสร้างเงินจากที่ดิน จากข้อข้อหลักข้อแรกคือ ใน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 ข้อย่อยของซื้อมาขายไปเนี่ยเราก็แบ่งออกเป็นซื้อมาปุ๊บขายไปเลย ซื้อมาสภาพอาจจะซื้อมาในสภาพที่เป็นที่รกร้างว่างเปล่าเราอาจจะมาปรับปรุงมาถมที่มาเอาต้นไม้ออกมาทำรั้วแบบนี้ค่ะแล้วก็ขายไปซึ่งมันก็จะเป็นการเพิ่มมูลค่าได้อีกได้อีกเยอะแต่ถ้าโอเคอีกแบบนึงเราไม่ต้องทำอะไรเลยก็ได้ถ้าเราได้ที่ดินมาในราคาถูกมากๆแล้วเราก็มาขายเลยอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นไปได้เหมือนกันขึ้นอยู่กับจังหวะขึ้นอยู่กับโอกาสขึ้นอยู่กับ กลุ่มลูกค้าณตอนนั้นณช่วงนั้นณพื้นที่นั้นด้วยค่ะก็เป็นหลายๆปัจจัยนะคะไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะทำได้เหมือนกันหมดหรือไม่ได้หมายความว่าเราจะทำแบบคนนั้นไม่ได้เราทำได้หมดเลยค่ะขึ้นอยู่กับ เรากล้าพอไหมจังหวะเราได้ไหมโอกาสเราได้ไหมนะคะขออย่างเดียวนะคะให้เราเริ่มเนาะถ้าเราเริ่มอะค่ะมันก็จะโอกาสอันถัดไปอันที่หนึ่งอันที่สองอันที่สามก็จะตามมาแต่อันแรกเราต้องเริ่มก่อนเราต้องกล้าก่อนนะคะถึงจะมีอันที่สองอันที่สามตามมาเรื่อยๆเนาะ อ่า คราวนี้ย่อยอันที่สองก็คือเรื่องของการสร้างสิ่งปลูกสร้างสร้างบ้านเอ่ยสร้างอะไรต่างๆเอ่ยมีอีกสิ่งหนึ่งนะที่แบบว่าหลายๆคนอาจจะมองข้ามเนาะ บางคนเนี่ย อาจจะมองแบบว่าอยากได้เป็น passive income ซึ่งมันอยู่ในหัวข้อหลักอันที่สองเนาะก็คือแบบ สร้างหอพักเพื่อจะแบบเก็บกินในตอนแก่แบบนี้ค่ะแต่ในมุมของเอนูเนี่ยมองว่า หอพักบางครั้งก็เป็นก็จะเป็นการซื้อมาขายไปเหมือนกันเคยเห็นไหมคะว่าบางคนเนี่ยค่ะไปเจอทำเลทำเลหนึ่งราคาที่ดินอาจจะราคาถูกมากนะคะไม่คือคำว่าถูกมากหมายความว่าราคาที่เราพอจะเอามาสร้างเป็นหอพักได้แบบนี้ค่ะเขาก็จะนำมาสร้างเป็นหอพักแล้วก็เก็บเงินแล้วก็สร้างมูลค่าให้กับหอพักได้สักระยะหนึ่งอาจจะอยู่ในระยะสามปีหรือสี่ปีจากนั้นก็ขายหอพักไปเลยแบบนี้ค่ะนี่ก็เป็นเรื่องอีกแบบนึงที่เป็นธุรกิจของการซื้อมาขายไปเหมือนกันนะคะ คือเราอาศัยช่วงจังหวะเราสร้าง หอพักสร้างอพาร์ตเมนต์ขึ้นมาเองแล้วเราสร้างให้อพาร์ตเมนต์นั้นมีชื่อเสียงมีคนเข้ามาอยู่หมุนเวียนได้ตลอดเวลาคือสร้างเงินให้กับตรงนั้นได้ค่ะจากนั้นเราก็ขายซึ่งการสร้างแบบนี้ค่ะก็จะมีกำไรที่มากมีมูลค่าที่เพิ่มที่มากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันมากกว่าการสร้างบ้านเดี่ยว หรือมากกว่าการสร้างบ้านขายนะคะแต่เพียงแต่ว่าโอเคแหละกลุ่มลูกค้าก็อาจจะมีจำกัดอาจจะมีเฉพาะเจาะจงสำหรับคนที่ชอบแบบนั้นแต่ถ้าเรามองดูแล้วว่าราคาที่เราขายไปเนี่ยมันสามารถจะไปเข้าแบงค์ได้คนบริหารต่อมีกำไรแบบนี้ค่ะเราก็ทำเราก็ขายได้นะคะนี่ก็คือเป็นอีกแบบหนึ่งของการซื้อมาขายไปเนาะ โอเคอันนี้ จบในเรื่องของข้อที่หนึ่งไปนะคะข้อที่สองที่สามารถทำได้ในการสร้างเงินจากที่ดินหรือในการนำที่ดินมาหาเงินก็คือการ เป็น passive income passive income ก็คือให้ที่ดินมันทำงานของมันเอง ให้ที่ดินมันทำเงินให้กับเรา ซึ่งในวิธีข้อหลักข้อที่สองเนี่ยค่ะ เราก็จะมีข้อย่อยอยู่สองอันนะคะข้อย่อยอันแรกก็คือเราซื้อที่ดินมาแล้วเราไม่ทำอะไรกับเขาเลยปล่อยไว้อย่างนั้นเลยปล่อยตามสภาพ ให้สภาพเศรษฐกิจให้สภาพแวดล้อมให้บริเวณรอบข้างมันเติบโต แล้วเราก็ไปขายดีระยะสิบปียี่สิบปีข้างหน้าอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งคือถือครองระยะยาวสำหรับที่ดินแปลงนั้น นะคะเราก็เรียกว่าเป็น passive income แล้วกันนะคะเพราะว่าเหมือนเราเรามีเงินเก็บแต่เราเก็บเป็นโฉนดที่ดินแบบนี้ค่ะเราไม่ได้เก็บในธนาคารเราไม่ได้เก็บในบุ๊กแบงก์ เราไม่ได้ซื้อหุ้นแต่เราซื้อโฉนดที่ดินก็เก็บเอาไว้ซึ่งการถือครองระยะยาวเนี่ยค่ะคำว่าระยะยาวเนี่ยห้าปีก็ถือว่ายาวเนาะในบางแปลงหรือยาวมากกว่านั้นก็อาจจะยี่สิบปีสี่สิบปีขายในรุ่นที่เราแบบ รุ่นหลานรุ่นลูกหรือบางทีเราแบบอาจจะวัยเกษียณไปแล้วเราค่อยมาขายแบบนี้ค่ะซึ่งวิธีนี้ก็มั่นใจได้เลยค่ะว่ายังไงก็กำไรแต่จะกำไรมากกำไรน้อยขึ้นกับสภาพรอบข้าง ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมขึ้นอยู่กับเพื่อนบ้านขึ้นอยู่กับ ปัจจัยต่างๆในบริเวณเหล่านั้นนะคะมันเลยทำให้ว่า เวลาที่เราจะซื้อที่ดินหนึ่งแปลงที่เราจะเก็บระยะยาว เราก็ต้องดูดีๆว่าบริเวณแถวนั้นนะคะมีโอกาสเติบโตไหม มีโอกาสที่จะแปลงเป็นอะไรได้บ้าง มีโอกาสที่กลุ่มลูกค้าจะเกิดขึ้นในบริเวณนี้เป็นใครบ้างแบบนี้ค่ะเราก็ต้องดูแต่ว่าโอเคละค่ะมัน เราอาจจะประเมินได้ในตามข้อมูลที่ผ่านมาแต่ประเมินอนาคตเราอาจจะประเมินได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ถูกไหมคะเพราะว่า มันเป็นอนาคตเนาะเราอาจจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับอนาคตไม่ได้แต่สิ่งที่เราได้ก็คือที่ผ่านมาเป็นอะไรและปัจจุบัน ที่ดินแปลงนั้นเป็นอย่างไรนะคะก็อาศัยข้อมูลที่ผ่านมาแล้วก็อาศัยข้อมูลตามปัจจุบันในการตัดสินใจเพื่อจะ รอกำไรที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะนี่ก็คือเป็นเรื่องของการ ถือครองระยะยาว แต่มากไปกว่านั้นนะคะถ้าเกิดแบบที่ห้าคือถ้าที่ดินแปลงนั้นมันอยู่ในทำเลที่ดี อยู่ในจุดที่เราสามารถจะสร้างมูลค่าเพิ่มได้มากกว่าการเก็บไว้อย่างเดียว เราก็ทำไงคะให้เช่าค่ะ ปล่อยเช่าเลยค่ะปล่อยเช่าการปล่อยเช่าที่ดินเนี่ยก็เป็นการ ถือว่าเป็นการแบบ ถือครองระยะยาวเนาะเพราะว่า เขามาเช่าเนี่ยเขามาเช่าที่ดินเราทำประโยชน์ต่างๆได้แต่ที่ดินยังเป็นชื่อเราอยู่ถูกไหมคะเรายังมีสิทธิ์เต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมนั่นคือลักษณะของการให้ที่ดินทำเงินให้กับเราโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเราเรียกว่าเป็น passive income สำหรับที่ดินนะคะซึ่งการจะได้ที่ดินแบบนี้ค่ะก็ก็ขึ้นอยู่กับ ทำเลด้วยเหมือนกันนะคะทุกที่สามารถทำได้หมดนะไม่ได้หมายความว่าเฉพาะที่ดิน คำว่าให้เช่าไม่ใช่ว่าหมายเฉพาะที่ดินที่ติดถนนหลักไม่ใช่ ถ้าเรามีที่นา มีที่ที่เป็นสวนเราก็ให้คนเช่าทำสวนก็ได้เรามีที่ดินที่เป็นนาเราก็ให้คนเช่าทำนาแบบนี้ค่ะก็ถือเป็นการถือครองระยะยาวเพราะโฉนดยังเป็นชื่อเราแต่เราแค่ให้เขาเช่าทำงานเรายังสามารถได้เงินรายปีรายเดือนอีกอย่างเงี้ยค่ะนี่ก็คือเป็นการให้ให้ที่ดินทำเงินให้กับเรานะคะ ทุกๆที่สามารถทำได้หมด หรือถ้าเรามีที่แปลงเล็กอะค่ะ เราอาจจะให้เขาเช่าทำบ้านเช่าทำที่อยู่อาศัยแบบนี้ค่ะ ก็ทำได้เหมือนกันขึ้นอยู่กับว่าเราจะเปิดโอกาสให้คนเช่าเช่าทำอะไรได้บ้างนะคะไม่มีผิดไม่มีถูกเนาะทุกแปลงทำได้หมดอยู่ที่ว่าแปลงนั้นมันเหมาะที่จะทำอะไร มากกว่าถูกไหมคะนี่คือลักษณะของ การให้ที่ดินทำเงินคือถือครองระยะยาวว่างั้นค่ะซึ่งการเช่าที่ดินปัจจุบันเนี่ย เราจะเห็นโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเช่าทำสวนเนาะแล้วก็หลักๆก็จะเป็นเช่าในถนนหลัก ติดถนนที่แบบมีคนสัญจรไปมาเยอะแยะมีมี ถนนหลักในชุมชนแบบนี้ค่ะซึ่งบริเวณเหล่านั้นก็จะเป็นที่ที่แบบ ที่ดินที่สามารถทำเงินได้ง่ายทำเงินได้เร็วโดยการให้เช่าแบบนี้นะคะไม่ว่าจะเช่าทำร้านหรือไม่ว่าจะเป็นการเช่าช่วงก็แล้วแต่นะคะซึ่ง ก็ก็ถือว่าเป็นการทำเงินระยะยาวหรือเป็นการแบบว่าถือครองระยะยาวสำหรับเจ้าของที่ดินด้วยเหมือนกันถูกไหมคะเพราะว่า ชื่อยังเป็นสิทธิ์เรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราไม่ได้คิดจะขายให้คนอื่นแต่เราให้เขาเช่าทำเงินเท่านั้นเองนะคะนี่ก็คือเป็น วิธีที่จะให้ที่ดินของเราเนี่ยทำเงินได้นะคะเป็นหลากหลายเลยสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับ ความรู้ ขึ้นอยู่กับ ความสามารถของตัวเจ้าของที่ดินเองหรือขึ้นอยู่กับความสามารถของที่ดินเองว่าที่ดินแปลงนั้นจะสามารถทำแบบไหนได้นะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นแบบนี้ไม่ได้เฉพาะเจาะจงเฉพาะแบบนั้นค่ะทุกอย่างสามารถปรับเปลี่ยนได้หมดขึ้นอยู่กับ mindset ขึ้นอยู่กับ ประสบการณ์ขึ้นอยู่กับความสามารถขึ้นอยู่กับความรู้ของเจ้าของที่ดินเองว่าเจ้าของที่ดินเนี่ยมีความรู้ประมาณไหนสามารถทำแบบไหนกล้าเสี่ยงระดับไหนในการที่จะให้ที่ดินไปทำเงินให้กับเรานะคะก็หวังว่าในสิ่งที่เราเอามาแชร์ประสบการณ์ในวันนี้นะคะอาจจะเป็นไอเดียให้กับหลายๆคนในการที่จะให้ที่ดินที่เรามีอยู่ในมือเนี่ยไปทำเงินให้กับเรานะคะก็ ลองดูนะคะว่าเราอาจจะเหมาะกับวิธีไหนเรา อยากทำวิธีไหนเรากล้าเสี่ยงวิธีไหนหรือโอกาสที่จะมาถึงเราในการที่เราจะลงทุนที่ดินนะคะเป็นโอกาสไหนที่เราสามารถทำได้ลองปรับดูค่ะเพราะว่าบางครั้งนะคะโอกาสมันมาแล้วมันก็ไปเนาะถ้าเราไม่รีบฉวยเอาไว้กว่าโอกาสใหม่จะมาก็อาจจะรอนานหรือบางทีอาจจะไม่มาอีกเลยแบบนี้ค่ะก็ลองดูค่ะหวังว่าห้าวิธีที่เราพูดถึงห้าวิธีที่เรากล่าวถึงไปแล้วเนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้หลายๆท่านได้ลอง ลงทุนได้ลองเสี่ยงดูได้ลอง ได้ลองเจ็บปวดดูบ้างนะคะเราจะได้แกร่งเราก็ได้เก่งในขึ้นในอนาคตนะคะถ้าเราไม่ลองวันนี้เราก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เราจะเก่งเราจะเก่งแล้วเราจะแกร่งใช่ไหมคะถ้าแต่ถ้าเราได้เริ่มวันนี้ลองวันนี้ปุ๊บแน่นอนละค่ะ ไม่พรุ่งนี้ก็มะรืนนี้ไม่มะรืนนี้ก็เดือนหน้าเดือนปีหน้ายังไงเราก็เก่งแน่นอนนะคะลองดูค่ะการลงทุนอสังหาไม่มีผิดไม่มีถูกอยู่ที่ว่าเราได้บทเรียนอะไรจากสิ่งที่เราได้ลองนะคะ ไว้เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะแล้วก็ฝากติดตามเพจแล้วก็ฝากไลค์ฝากแชร์เราไปเรื่อยๆนะคะมีสิ่งไหนที่จะแนะนำหรือมีสิ่งไหนที่จะอยากให้เรามาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังก็ยินดีนะคะสำหรับวันนี้ก็ ลากันไปด้วยบรรยากาศของบ้านเดี่ยวหกสิบตารางวาสองห้องนอนสองห้องน้ำหลังนี้นะคะเป็นหลังที่ ใช้ระยะเวลาการสร้าง ถือว่าแบบพอสมควรเหมือนกันนะคะเพราะว่าทำไมถึงใช้พอสมควรเพราะว่า หลังนี้ค่ะเราออกแบบเลือกวัสดุโอเคแบบเนี่ยอาจจะเป็นแบบของหมู่บ้านจัดสรรทั่วไปเนาะแต่สิ่งที่เราใช้เวลานานคือเราใช้เวลาในการที่เราจะพิถีพิถันกับช่างพิถีพิถันกับการเลือกวัสดุต่างๆแล้วก็พิถีพิถันกับการเก็บรายละเอียดของบ้านให้ดีที่สุดเพื่อให้ลูกค้าที่มาซื้อจากเราได้เกิดความประทับใจนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราไม่ได้ทำบ้านแบบหลายๆหลัง เราทำทีละหลัง ทีละหลังทีละหลังเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างเราก็จะใส่ใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใส่ใจในรายละเอียดใส่ใจในวัสดุใส่ใจในคุณภาพของการก่อสร้างหรือแม้กระทั่งสุดท้ายแล้วใส่ใจในเรื่องของการบริการค่ะ บริการหลังการขายเราก็มีให้ตลอดยื่นกู้ให้ฟรีนะคะแล้วก็กรณีที่ไม่พอใจในจุดไหนเวลามาตรวจสอบดูแล้วค่ะให้เราแก้ไขให้ก็แจ้งมาได้เลยนะคะสำหรับบ้านหลังนี้เนาะก่อนลากันไปก็เดี๋ยวให้ดูบริเวณรอบๆนะคะแล้วก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากนะคะที่เข้ามารับชมกันค่ะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ นี่ก็จะเป็นตอนนี้เรานั่งอยู่หน้าบ้านนะคะก็นี่เลยหน้าบ้านแล้วก็ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่จอดรถนะคะแล้วก็เป็นประตูหน้าบ้านแบบนี้นะคะ นี่เลยข้างบนก็มีติดไฟเรียบร้อยแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมีติดกล้องวงจรปิดให้ด้วยนะคะบ้านหลังนี้เนาะ แล้วก็อันนี้เป็นส่วนข้างบ้านปูหินให้แบบนี้แล้วนะคะ นี่เพื่อไม่ให้แบบมี มีหญ้ามีอะไรเกิดขึ้นนะคะ มีด้านข้างเนาะเราพาดูด้านข้างก่อนแล้วกัน วันนี้ไม่พาดูด้านในนะคะเพราะดูเหมือนพาดูด้านในบ่อยละให้ดูด้านข้างแล้วกันนะคะก็จะเป็นแบบนี้ นี่หลังบ้านก็ เทคอนกรีตแบบนี้เลยนะคะ นี่เป็นหลังบ้านอันนี้ก็เป็นส่วนเพื่อนบ้านด้านหลังเนี่ยนะคะจะเป็นแบบนี้เนาะ จะพาเดินอ้อมเลยเดี๋ยวส่วนนี้เราก็จะมีแท้งน้ำกับปั๊มน้ำให้นะคะเราเราเราติดไฟไว้ให้แบบนี้ละเหลือแค่เอาปั๊มกับเอาแท้งน้ำมาตั้งให้นะคะ ฝั่งนี้ก็ปูหินให้แบบนี้เหมือนกันนะคะ บ้านหลังนี้ สวยงามค่ะ หกสิบตารางวานะคะ สองห้องนอนสองห้องน้ำนะคะยังมีพื้นที่ด้านหน้าอีกนิดนึงเนาะที่สำหรับที่จะ เป็นพื้นที่สันทนาการอาจจะปลูกผักหรือว่าทำสระสระว่ายน้ำขนาดเล็กก็ได้เหมือนกันนะคะตรงนี้ เนาะ สำหรับบ้านหลังนี้ก็ ประมาณนี้ วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากนะคะที่เข้ามารับชมกันไว้เจอกันใหม่ในวันถัดไปนะคะวันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ